การมีตัวเลือกมากเกินไป หรือ over choice ในทางจิตวิทยา มันทำให้คนไม่เลือกหรือเลือกแบบขอไปที 82 ชื่อ พี่น้องจำได้กี่ชื่อครับ สุดท้ายเราอาจจะวนกลับมาเลือกที่ความคุ้นชิน หรือกระแสโซเชียลมากกว่าวิสัยทัศน์ นี่คือความน่ากลัวครับ ความน่ากลัวของการที่การเมืองกลายเป็นเรื่องของการตลาด ใครยิง ad เก่งกว่า ใครทำคลิปตลกกว่า คนนั้นชนะ โดยที่เราอาจจะลืมไปว่า เรากำลังเลือกคนไปบริหารงบประมาณแผ่นดินหลายล้านล้านบาท พี่น้องครับ ฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งถอนหายใจทิ้งนะครับ ถึงแม้สถานการณ์จะดูวุ่นวาย เหมือนตลาดสดที่แม่ค้าตะโกนแข่งกันขายของ แต่อำนาจที่แท้จริงยังอยู่ในมือพี่น้องครับ ปากกาในมือท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าดาบอาญาสิทธิ์ แคนดิเดตนายก 82 คนจะเหลือเพียงศูนย์ทันที ถ้าพี่น้องไม่เอา พรรคการเมือง 54 พรรคจะเป็นแค่กระดาษเปื้อนหมึก ถ้าพี่น้องไม่กา ลุงเชาอยากฝากข้อคิดไว้สักนิดสำหรับการเตรียมตัวก้าวเข้าสู่ปีใหม่ และฤดูการเลือกตั้ง อย่าดูแค่เปลือก อย่าเลือกแค่โปรยทาน พรรคไหนแจกเงิน พรรคไหนสัญญาว่าจะให้ รับฟังได้ครับ แต่ให้ถามกลับไปดังๆว่า เอาเงินมาจากไหน และจะหาเงินเข้าประเทศยังไง ถ้าตอบไม่ได้ให้ขีดชื่อทิ้งเลยครับ เพราะเขาไม่ได้มาช่วยท่าน เขามากู้ในชื่อท่าน แล้วทิ้งหนี้ไว้ให้ลูกหลานท่านใช้ 82 ยอดขุนพล คนเสนอ หลากเลิศเลอคำหวานขานไขขาน อ้างอาสามาดับทุกข์ยุคผ่าน จะกู้บ้านกู้เมืองให้เฟื่องฟู แต่ดูเถิดพี่น้องไทยใคร่ครวญคิด อย่าหลงติดกับดักนักกอบกู้ มากหมอก็มากความตามที่รู้ ดูให้เห็นเป็นให้รู้ใครของจริง เลือกคนดีมีวิสัยทัศน์มาขจัดเข็ญ ใช่เลือกเป็นบันไดให้ผีสิง ประเทศชาติใช่เค้กแย่งกันชิง อย่าทอดทิ้งอนาคตด้วยกฎเงิน พี่น้องครับ ปี 2568 กำลังจะผ่านพ้นไป พร้อมกับบทเรียนมากมาย ปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้